ก็ขอกราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมเซียนอ้วนนะครับก็ตั้งใจมาขอบคุณนะครับ อ่า หนึ่งพัน sub นะครับหนึ่งพัน sub แล้วก็ หาเวลารับการอ่าเวลาการรับชมหนึ่งพันอ่าสี่พันชั่วโมงนะครับ ก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับ ก็ขอขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามเซียนอ้วนนะครับ ติดตามเซียนอ้วน ทั้งที่เบิ้งเบิ้งแล้วก็ยังบ่ทันได้ติดตามนะครับ เบิ้งแล้วบ่ทันได้ติดตามก็ บ่เป็นหยังนะครับ ว่าแต่เบิ้งคลิปเซียนอ้วนเซียนอ้วนก็ ขอขอบคุณนะครับ อ่าทั้งที่ผ่านมานะครับสี่สี่ สี่พันชั่วโมงนะครับสี่พันชั่วโมงแล้วก็ อ่าหนึ่งพัน sub นะครับ ก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผม เซียนอ้วนนะครับ ผมกาสีเฮ็ดคลิปอ่าพิเศษนะครับเป็นคลิปพิเศษของผมเซียนอ้วนนะครับ special เลย special ของเซียนอ้วนนะครับก็ ที่เป็นคลิปหยังนะครับที่เป็นคลิปหยังก็มารับชมกันนะครับ ครับก็กราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมเซียนอ้วนนะครับกสิมาอ่า สาธิตวิธีการใส่ตุ่มกบนะครับกรีดยางมันก็บ่พอใส่นะครับ กรีดยางซื่อๆมันก็บ่พอใส่มันก็ต้อง มาหากินตืมน้ำนะครับกลับไปเบิ่งกันเลยนะครับ ครับสำหรับวิธีการใส่ตุ่มกบนะครับ วิธีการใส่ตุ่มกบก็มาเบิ่งกันเลยนะครับ อันดับแรกเราต้องขุดหลุมก่อนครับ ขุดหลุม อุ้ยก้อนหิน ขุดหลุมให้พอดีกับตุ่มเราครับ ขุดหลุม อันนี้เขาขุดหลุมเพื่อจีวางตุ่มลงไปในหลุมนะครับ ดินที่เขาขุดเขาก็เอามา วางไว้ทางหน้า นะครับวางไว้ทางหน้าหลุม เพื่อให้กบมันขึ้นมานั่งนะครับ วาง ดินไว้นี่แล้วก็เฮ็ดให้เรียบๆนะครับ เฮ็ดให้มันเรียบๆ ครับส่วนอันนี้ก็เป็นตุ่มกบนะครับ ตุ่มกบที่เราจะมาใส่นะครับ วางลงไปเลยนะครับเงี้ยนเงี้ยนหนาขึ้นนิดนึงนะครับเงี้ยนหนาขึ้นนิดนึง อันนี้ความลึกยังไม่ได้นะครับต้องกดลงอีก ดินก้นยากครับดินมันแข็ง วางตุ่มลงไปเลย ให้ปากง่าด้านล่างมันเสมอกับไอ้ ให้ปากง่าด้านล่างมันเสมอกับพื้นร่องน้ำนะครับร่องน้ำที่มันไหลเข้าไป วางลักษณะนี้ อันนี้เฮ็ดเป็นร่อง ร่องนี่เฮ็ดไปเพื่อที่ให้กบมัน กบมันคลานเข้ามานะครับกบคลานเข้ามาในในตุ่มนะครับ กบมันก็จะคลานเข้ามาในหูนี่ในตุ่มนะครับ ส่วนหม่องนี้นะครับ ส่วนหม่องนี้เฮ็ดไว้เพื่อหยังนะครับ หม่องนี้เฮ็ดเพื่อเฮ็ดไว้เพื่อให้กบมันมานั่งเล่นนะครับ เห็นมันง่อยนะครับ เห็นมันง่อยเล่นนั่นหมดเลย บอลที่มันยิงยางเข้าไปในตุ่มเขา ครับร่องนี้ก็จะเป็นร่องที่จะ ให้กบมันคลานเข้ามานะครับในในหู หูตุ่มเขานะครับ ปาก ปากตุ่มด้านล่างนะครับให้เสมอครับให้เสมอกับดินนะครับด้านล่าง นะครับ แล้วกบมันก็จะคลานเข้ามา ต่อไปครับเบิ่งวิธีการใส่เหยื่อ เหยื่อนี่จะเป็นปลาสดนะครับ ปลาสดเอามาฝัก ปลาสดปลาอิหยังก็ได้ปลาสดปลาขาวปลา ปลาขาวปลาก้าปลาหยังก็ได้นะครับ เอามาฝักแล้วเอาก็มาเสร็จเสร็จไว้น้ำงามัน เอาแต้มแต้มไว้น้ำงามันจักหน่อยนะครับ แต้มแต้มเพราะมันได้กินนะครับ แล้วก็เอาเก่าใส่ไปใน ใส่ไปในตุ่มนะครับเงี้ยมา เงี้ยนี่เอาใส่ไปในตุ่มนะครับ ใส่ไปในตุ่มเลย กบมันได้กินมันก็จะเข้ามานะครับ ครับในลักษณะนี้นะครับ ครับต่อไปก็ต่อไปเฮาก็เอาดินนะครับ ต่อไปเฮาก็เอาใบไม้แห้งนะครับให้เข้ากับระบบนิเวศรอบๆนะครับเฮาก็เอาใบไม้แห้ง มาปิดนะครับ ใบไม้แห้งใบไม้แห้งปิด ปิดไว้นะครับ เอางาไม้เสียบไปจักหน่อย เพื่อบ่เป็นที่สังเกต ครับอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเสร็จเรียบร้อยวิธีการใส่ตุ่มกบนะครับ ใส่เงียลงไปแล้วก็ เรียบร้อยนะครับวิธีการใส่ ครับถ้า ท่านผู้ชมท่านใดนะครับ เห็นว่าคลิปนี้พอจะมีประโยชน์กับ กับพี่น้องนะครับในการทำมาหากินนะครับ กรีดยางมันก็บ่พอใส่ปานใดนะครับกรีดยางก็บ่พอใส่ปานใดก็เอาต้องหากินเติมนะครับหาเสริมเติมนะครับอาชีพ วิถีชาวบ้านวิถีคนชนบทนะครับ คนบ้านนอกนะครับ ต้องหากินไปน้ำแล้วก็กรีดยางไปน้ำครับจังสิพอใส่สั้นบ่พอใส่นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ผู้ใดท่านผู้ชมท่านใดนะครับ ที่ เห็นว่า พอสิมีประโยชน์นะครับก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ให้เซียนอ้วนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เซียนอ้วนนะครับเฮ็ดคลิปดีๆต่อไปมาฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ